สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการเล่นนะครับสองโน้ต เล่นเล่นสองสายนะครับใช้แนวคิดจากสองโน้ตต่อหนึ่งสายนะครับโดยใช้คอนเซปต์หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับอันดับแรกคือเราจะต้องไล่สเกลในแนวนอนให้ได้ก่อนผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสเกล C นะครับหรือ A minor นะครับช่องเหมือนกันนะฮะไล่มาเลยสามโน้ตต่อหนึ่งสายก่อนก็ได้นะครับ โอเคเมื่อเราจำ ไล่ได้แล้ว <coughs> ไล่ได้แล้วเนี่ยอาจจะใช้ตำแหน่งแค่ตำแหน่งเดียวก่อนแต่ว่ามาดูคอนเซปต์ก่อน หนึ่ง สองเนี่ยผมจะให้เล่นอยู่บนสายสองนะครับตัวไหนก็ได้หนึ่ง สองเราเอาแบบเป็นคอนเซปต์ง่ายๆจากต้นคอเลย แต่สอง หนึ่งเนี่ยผมจะให้เยื้องมาอีกตำแหน่งโน้ตหนึ่งก็คือช่องที่ห้านะครับสายหนึ่งนะฮะ แล้วก็เล่นโน้ตอีกตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งที่สายสายหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะ เนี่ยลักษณะการเคลื่อนตัวเป็นอย่างนี้ผมจะนับอย่างนี้หนึ่งสองสองหนึ่งนะ ดูนิ้วก็ได้หนึ่งสองห้านิ้วหนึ่ง แล้วก็กระเถิบมาข้างหน้าด้วย อัตราส่วนคงที่ของตัวโน้ตนะฮะจากโน้ตตัวที่ช่องที่สามห้า ช่องที่เจ็ดห้าสายหนึ่ง หกห้าหกนะครับแล้วก็แปดเจ็ด อะไรประมาณนี้อาจจะมีการใส่พวกสไลด์หรือ hammer on ก็ได้ เนี่ย เนี่ยสไลด์ก็จะเพาะนะ พอเราเล่นได้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะมองโน้ตตัวไหนเป็นหนึ่ง สองและสอง หนึ่งก็ได้ เนี่ย ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองเล่นกับ backing track ดูนะครับเอาแบบว่าเป็นคอนเซปต์คงที่ก่อนคอนเซปต์คงที่นะครับ นี่ two three four เนี่ย อ่าประมาณนี้แล้วลองใช้คอนเซปต์แบบห่างกันดูนะครับ แล้วลองสลับกับวลีอื่นดูมั่งนะฮะ เนี่ยเนี่ยพอเรารู้สเกลปุ๊บมันก็อาจจะ แบบว่า ขยายขยายตัวเลขออกไปนะครับอ่าหนึ่งสองหนึ่งสองก็ได้ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะบางทีผมก็ใช้แบบลักษณะแบบเนี้ย อ่าหนึ่งสองที่ข้างล่าง เนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสองหนึ่งนะ สลับกันก็ได้ระหว่างสายหนึ่งกับสายสองนะครับใช้หนึ่งสองข้างล่าง สองหนึ่งข้างบน เนี่ยประมาณเนี้ยก็เล่นใช้ improvise ได้สนุกสนุกครับสร้างวลีง่ายๆจากลักษณะการเล่นของสเกล เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ครับ เห็นไหมว่าคอนเซ็ปต์มันก็ อยู่ที่ระบบตัวเลขเพียงแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องของตำแหน่งสเกลบนคอนะครับวิธีการไล่สเกลยังไงให้เราสามารถที่จะมองเห็นลักษณะการเล่นสเกลบนคอได้ทั้งหมดต่อเนื่องกันได้นะครับเรื่องของจังหวะเราทำไงจะเข้าใจในเรื่องของสัดส่วนโน้ตจนกระทั่งเอาไปสร้างเป็น phrasing ที่เป็นวลีในท่วงทำนองได้เนี่ยคือจะทำให้ basic ง่ายๆตัวนี้อย่างเช่นการระบบคิดตัวเลขเนี่ยทำให้เราสามารถดึงเอาคอนเซปต์ของการ improvise โดยใช้สเกลเข้ามาคือ improvise เนี่ยมันจะมีทั้งเอ่อเอา basic scale เข้ามาทำให้เกิดวลีง่ายๆฟังแต่ว่าฟังเพราะหรือว่าเป็นวลีที่ซับซ้อนเหมือนพวก lick หรือพวกอะไรคือมันอยู่ที่การเรียนรู้เราหมดเลยเพียงแต่ว่าเรามี basic พอที่จะนำเอาพวกนี้มาผสมผสานเรียงร้อยกันจนเป็นลักษณะการเล่นที่ที่ดีได้ไหมฟังมาเพราะหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ เราเล่นดนตรีเราก็อยากทำให้ได้ถูกไหมครับอ่าทีนี้ขายของนิดนึงใครที่อยากได้สเกลหรืออยากควบคุม ทักษะอะไรพวกนี้อ่าสเกลเทคนิคต่างๆสำเนียงอะไรต่างๆเนี่ย มีคอร์สนะครับของผมก็ติดต่อได้ทาง Line ที่ขึ้นที่ description หรือติดต่อมาทางเพจก็ได้ครับผมก็ราคาไม่แพงครับพันกว่าบาทก็สามารถเรียนได้ทั้งคอร์สสิบห้าชุดการสอนเลยโอเคลาไปก่อนครับผมอย่าลืมฝึกให้สนุกครับสวัสดีครับ